เอาละค่ะช่วงนี้ น้องๆวงโนวิกพร้อมแล้วนะคะ อะไรนะคะ Metronome เหรอคะอ่ะเป็นวง Metronome ก่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวง Metronome ค่ะ
ไม่ จ๋าอย่าพยายามเปลี่ยนตำแหน่งนะตรงกลางจะมีร้องหลังนะ
Hello, test, test.
ตรงไหนเสียงก็ร้องตรงกลางหน่อย เลเวลของคนที่ ไม่ได้ไม่ลด
Hello, test, test, 1, 2, 2.
2 2 2 2 2
Hello, test.
2 2 2.
เดี๋ยวทีละคนนะ ทีละคนใครจะเอาอารมณ์ไหนบ้างนะ ร้องที่ไหนพี่กรณ์ ที่ตัวเองใช่ไหม ขอร้องฟังหรือพูดแล้วฟังอยู่
ขออนุญาต sound check สักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะก็ขอเข้าสู่เพลงประกวดเพลงแรกของพวกเรานะคะ ก็เพลงนี้นะคะ ชื่อเสียใจได้ยินไหมนะคะ ขอมอบสำหรับคนที่ผิดหวังเรื่องความรักแล้วกันนะคะ เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนฉันอัน เป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบฉันอันเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปลี่ยนจึงอ่อน ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังแต่ไม่เสียใจแต่ไม่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักมาก รักมากไป รักเหลือเกินรักเสียใจ หวังเธอมาก หวังเธอมากไป พูดให้เธอ ขาดใจ เพลงนี้ใครร้องได้ร้องตามพวกเราได้นะคะ พร้อมที่จะผิดหวังกับพวกเราได้หรือยังคะ มา ความรักนะคะก็มันไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะก็อย่าไปสนใจมันนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ มา วันก็ตามที่เพิ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันต้องกลายเป็นคนที่สิ้นหวัง ฉันก็เคยจากวันนี้ไม่ถึงความรักแต่มันเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจที่อยู่มา รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเกินรักที่ไม่มีใคร หวังเธอมากเกินหวังเธอมากไป
ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับผลงานของเรานะคะพวกเราก็ขอสวัสดีค่ะพวกเราวง Metronome ค่ะพวกเรามาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ปราการนะคะก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาแข่งในงานนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงกันหน่อยนะคะคนแรกเลยค่ะ อ่ะแล้วต่อไปนะคะ กีตาร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือแล้ว และนักร้องนำค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนพี่ทุกคนด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ พวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแข่งในงาน HaHa Music Challenge ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เป็นงานดีๆนะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้สำหรับพวกเราชาวดนตรีทุกคนนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเล่นดนตรีดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ก็ หวังว่าปีหน้าพวกเราก็จะได้มาอีกนะคะ ค่ะก็มาเข้าสู่เพลงต่อไปของพวกเรากันเลยดีกว่านะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อว่า Sleep in the Deep ค่ะก็มาฟังเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของพวกเรากันเลยดีกว่านะคะ I think of my love, reaching out we working and bringing out the dark. I can feel the so clear. Don't going out along the back. I see how I live there to serve you. Don't underestimate the things I do. Fire, I think of my heart. Reaching out we working and bringing out the dark. The sounds of you remind me of I keep me thinking to see all that it all. The sounds of you leave me breathless. I can't believe it. You have it. You played it. Baby, I have no story but you know. I on you, I gotta make your people. I think I is the face, making up on the my own shame. The souls of your love remind me of I can keep me thinking to see all the time. Oh, the souls of your love leave me blessed.
Nine to the area can go. How you dancing to the vibe, but you fall. Let my eyes go round, you can go. Baby, back to the river, go so wrong. Don't get you love is gonna be hard. Baby, it's we all have it all. It's so you love to keep me breathless. I can't believe it.
ว้าว สุดยอดมากๆเลยนะคะกับน้องๆวง Metronome ใช่ไหมคะ Metronome นะคะชื่อ Metronome นะคะ Metronome นะคะโอ้โหแทบอยากจะกระโดดอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะขอคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการค่ะ
ฮัลโหลครับอายุเท่าไหร่กันแล้วครับโดยเฉลี่ย26 15 16นะครับรวมวงกันนานยัง อ๋อครับ
ไม่ไปไหนไม่ใส่ไม่อ่ะ
ทุกคนมีทักษะที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ที่โดดเด่นที่สุดของวงเนี่ยอันนี้ส่วนตัวพี่นะมือเบสพี่ชอบมือเบสตบมือให้มือเบสหน่อยครับ
โอ้โห
จะเป็นมือเบสที่ดีในอนาคตได้เพราะว่าเล่น3ชิ้นแล้ว โดยไม่ต้องมีกีตาร์อีกคนหรือคีย์บอร์ดมาช่วยเนี่ยเล่นได้ขนาดนี้พี่ถือว่าดีเลยดีเลยทีเดียวมือกีตาร์เล่นดีอยู่แล้ว เดี๋ยวไม่ชมเดี๋ยวน้อยใจมือกีตาร์เล่นดีที่โดดเด่นจริงคือมือเบสนะมือเบสรักษาทักษะแบบนี้ไว้นะครับผมโดยรวมแล้วก็ เกาะกลุ่มกันไว้ดีมือกลองก็ดีนักร้องก็ดีแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องหาประสบการณ์ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับผมก็เป็นวงที่โดดเด่นของวันนี้อีกหนึ่งวงนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากท่านคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ความมันมากๆเลยเมื่อสักครู่นี้จาก Metronome ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆอีกหนึ่งครั้งค่ะนะคะ แล้วก็วงถัดไปค่ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามาอยู่ข้างๆเวทีหรือยังนะคะกับ
ทำไงเนี่ย
Slave Head ค่ะนะคะมาหรือยังเอ่ยขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆวง Slave